สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nateethi Sappaso นะคะ ดิฉันเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ สาขาระบบสารสนเทศค่ะ วันนี้นะคะก็เอาความรู้เกี่ยวกับคลาวด์ มาฝากกันนะคะ วันนี้ก็คือเอา Google Drive มาฝากนะคะ มาดูกันเลย
ค่ะ ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของ Google Drive นะคะ มาดูค่ะว่า Google Drive เนี่ยนะคะคืออะไรนะคะ Google Drive นะคะเป็นโปรแกรมจัดการเอกสารออนไลน์ของ Google นะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะจะคล้ายกับโปรแกรมในชุด Microsoft Office Word Excel PowerPoint นะคะ ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงเอกสารแบบออนไลน์ได้โดยการผ่านการใช้เว็บเบราว์เซอร์ เช่น IE Firefox Safari เป็นต้นนะคะ มาดูว่าทำไม Google Drive ถึงน่าใช้นะคะ Google Drive นะคะไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมค่ะ แค่เปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ ไปใช้งานเพียงพิมพ์คำว่า drive.google.com ข้างบนนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครนะคะไม่มี Google Account จะต้องสมัคร Google Account ก่อนนะคะ ถึงจะใช้งานได้ค่ะ อันนี้นะคะใช้งานง่ายเหมือนใช้ Office บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แลกเปลี่ยนเอกสารได้โดยไม่ต้องส่งเอกสารไปทางอีเมล หรือคัดลอกใส่ USB Flash Drive นะคะ ทำงานบนเอกสารเดียวกันนะคะ ขณะเดียวกันได้ครั้งละทีละหลายคนนะคะ ซึ่งแต่ละคนสามารถเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังพิมพ์อะไรหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรอยู่ได้นะคะ ข้อดีของไฟล์นำเสนอของ Google Docs นะคะ ข้อดีของเขานะคะก็คือ ข้อดีของการสร้างไฟล์นำเสนอโดยใช้ Google Drive หรือ Google Docs นะคะ คือเราไม่ต้องอัปโหลดไฟล์ที่แก้ไขล่าสุด ผู้ใช้จะเห็น ไฟล์ล่าสุดของเราโดยอัตโนมัตินะคะ วิธีการแบ่งปันไฟล์นะคะ นำเสนอแบบให้ผู้ได้ลิงก์สามารถเห็นที่เราเปลี่ยนแปลงล่าสุด สามารถทำให้ได้โดยการคลิกเมนูนะคะ ค่ะ มาดูว่าประโยชน์ของ Google Drive นะคะ มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ก็คือในการทำงานร่วมกับคนอื่นโดยใช้เอกสารร่วมกันนะคะ ทำให้สามารถเห็นข้อมูลที่คนอื่นแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ประหยัดเวลาในการส่งอีเมลแบบไฟล์หลายครั้ง ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บเอกสารหลายเวอร์ชัน แล้วก็การสร้างฟอร์มและรับข้อมูลที่กรอกในฟอร์มโดยใช้ Google Drive เป็นวิธีที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะว่า ใน Google Drive เนี่ยนะคะ ก็คือ เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์เพื่อแชร์ให้กับคนอื่นๆที่มี Google Account เหมือนกับเราได้อย่างไรนะคะ ก็คือคลิกไปที่อัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นว่าการอัปโหลดนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มไฟล์นะคะ คลิกเพิ่มไฟล์แล้วก็คลิก ก็จะขึ้นมาให้อัปโหลดนะคะ ก็อันนี้อัปโหลดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คืออันนี้อัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วก็คือใช้งานร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะแชร์ให้กับคนอื่น ที่เราต้องการให้ได้ข้อมูลของเราตรงนี้ไปนะคะ สามารถแชร์ได้หลายๆคนด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ก็อย่างเช่นว่าอยากจะแชร์รูปภาพหลายๆร้อยหลายๆพันรูปภาพเนี่ยค่ะ ก็ส่งอีเมลธรรมดาก็จะทำให้เราต้องส่งหลายๆครั้งหรือว่าต้องเสียเวลาซิปไฟล์นะคะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องเลยค่ะ ก็คือสามารถส่งให้ได้เลย เพราะว่าเหมือนกับ driver ของเราเองในบนเครื่องนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่อยู่บนเครื่องของเรา มันอยู่ที่ Google อย่างนั้นเองนะคะ อย่างนี้ก็คือเลือกตรงนี้นะคะ เลือกที่จะแบ่งปันให้กับใครบ้าง ก็คือสามารถเลือกได้ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูที่การสร้างบ้างนะคะ การสร้างเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์เอกสารงานนำเสนอ แบบฟอร์มภาพประกอบแล้วก็เชื่อมต่อแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ ก็มาดูว่าสร้างแล้วก็คลิกคำว่าเอกสารนี่นะคะ ก็จะได้มาอันนี้นะคะ ก็จะได้เอกสารของ Google Drive นะคะค่ะ หน้าตาของเอกสาร Google Drive นะคะ ก็คือเป็นอย่างนี้ สามารถที่จะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถแบ่งปันอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้กับคนที่เราต้องการที่จะแบ่งปันเอกสารให้กับเขานะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ แบบฟอร์มนะคะ ค่ะ แบบฟอร์มก็จะมี ให้ทำแบบฟอร์มนะคะ ก็คือถ้าหากทำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็คือแบบฟอร์มของเราก็คือส่งแบบฟอร์มให้กับ คนที่เราต้องการให้แบบฟอร์มนี้ให้เขาเห็นนะคะ ให้เขาดูหรือว่าให้เขา ทำการประเมินค่ะ มาดูที่ งานนำเสนอนะคะ งานนำเสนอนี่ก็จะเหมือนPowerPoint เลยนะคะ ก็คือทำงานต่างๆเสร็จแล้วเราก็สามารถแบ่งปันให้กับผู้ที่เราที่ เราอยากจะแชร์ข้อมูลให้กับเขา หรือว่างานนำเสนอให้กับเขานะคะ ก็คือแบ่งปันตรงนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ นำ Google Drive มาฝากนะคะ หรือว่า
ค่ะจากที่ได้ชม มาเมื่อสักครู่นะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ